ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเขาได้ออกมาเตือนนะครับ ว่าให้ระวังถูกหลอกด้วยมุกท่านได้รับเงินคืนภาษี และก็ให้โหลดแอปเข้าเว็บไซต์ปลอมนะครับ รวมถึงให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ในส่วนของมิจฉาชีพเนี่ยก็มามุกใหม่นะครับ โดยมิจฉาชีพฉวยโอกาสอ้างมุกคืนภาษี เพื่อหลอกให้เหยื่อเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันปลอมนะครับ หรือเข้าไปในเว็บไซต์ที่เป็นอันตราย เพราะฉะนั้นวันนี้แบงก์ชาติ หรือธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาเตือนนะครับว่าอย่าหลงเชื่อ เพราะว่ากรมสรรพากรเนี่ยเขาจะคืนภาษีให้เราเนี่ยผ่านพร้อมเพย์หรือว่าผ่านธนาคารกรุงไทย หรือธกส หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเท่านั้นนะครับ ไม่มีการที่จะให้เราเนี่ยไปโหลดแอปพลิเคชัน เข้าไปเว็บไซต์ต่างๆ แล้วไปกรอกข้อมูลแต่อย่างใด วันนี้นะครับเน้นย้ำว่าอย่าหลงเชื่อในมุกของการคืนภาษีนะครับ โดยกรมสรรพากรเนี่ยจะจ่ายคืนให้เราผ่านพร้อมเพย์ผ่านธนาคารกรุงไทย หรือธกสเท่านั้นนะครับ